ประเด็นต่อมานะครับอันนี้ใครที่ชอบบ้านทรงไทยนะครับตอนนี้มีบ้านให้อยู่ฟรีทาง มูลนิธิกระจกเงานะครับท่านโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับประกาศตามหาคนที่ต้องการบ้านบอกว่าให้อยู่ฟรีตามหาผู้ดูแลนะครับเพราะว่ามีบ้านไม้ทรงไทยแบบ อีสานสไตล์ที่ไปที่มาเป็นยังไงครับสตางค์
ค่ะก็บ้านทรงไทยหลังนี้นะคะสร้างโดยศิลปินนักปั้นชั้นครูค่ะที่รักในศิลปะวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ชื่นชอบธรรมชาตินี่มีต้นไม้สงบร่มเย็นเลยนะคะแต่ว่าหลังจากที่เจ้าของบ้านจากไปไม่นานค่ะลูกสาวก็เข้ามารับช่วงต่อนะคะแต่ว่าด้วยความตั้งใจที่อยากจะทำให้บ้านนี้เกิดประโยชน์ต่อผู้คนที่ต้องการค่ะเธอจึงทำสัญญาให้มูลนิธิกระจกเงาเข้าดูแลบ้านหลังนี้นะคะเป็นระยะเวลา 5 ปีค่ะซึ่งมูลนิธิกระจกเงานะคะก็ออกประกาศตามหาคนที่ยินดีดูแลบ้านยินดีที่จะรักษาพื้นที่อันมีคุณค่าให้คงอยู่ค่ะ สำหรับเงื่อนไขนะคะก็มีทั้งหมด 7 ข้อค่ะข้อที่1นะคะผู้เข้าอยู่ต้องรับผิดชอบค่าน้ำค่าไฟด้วยตนเองข้อที่2ยินดีสนับสนุนมีส่วนร่วมกรณีมูลนิธิกระจกเงาจะเข้าไปใช้งานในพื้นที่ทำกิจกรรมทางสังคมค่ะ 3. ผู้เข้าอยู่ทำงานในละแวกใกล้เคียงที่ตั้งของบ้านสะดวกเดินทางด้วยตัวเอง 4. ยินดีดูแลพื้นที่แห่งความทรงจำดูแลรักษาซ่อมบำรุงบ้านและพื้นที่บริเวณบ้านกรณีเกิดการชำรุด 5. บ้านเหมาะกับการอาศัยเป็นครอบครัวหรือหมู่คณะ 6. สามารถใช้พื้นที่อาศัยอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ค่ะและ 7. บ้านไม้ผุพังในบางส่วนโดยเฉพาะบ้านหลังใหญ่เนื่องจากไม่มีผู้เข้าอาศัยมานานแต่สามารถช่วยกันซ่อมบำรุงได้ค่ะ
ภาพตามหน้าจอเนี่ยเป็นบ้านทรงไทยที่ตั้งอยู่ในซอยลำโพ 31 อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเขาบอกว่าใกล้กับโรงเรียนสารสาสน์วิเทศ บางบัวทองเงื่อนไขเนี่ยสตางค์เขาบอกอย่างนี้นะ ว่าทำสัญญาปีต่อปี
ค่ะ
แล้วก็เช่าอยู่นะเป็นไงสนใจไหมครับแต่ว่าบ้านเขาสวยนะ
บ้านสวยเป็นบ้านเรือนไทยเลย เหมาะเอาไปทำอะไรดีอะ
ก็เช่าอยู่แต่ว่าเจ้าของนี่ที่เป็นลูกสาวเนี่ยเขาก็ใจบุญนะให้เอามาใช้ประโยชน์แต่ว่าในบ้านนี่อาจจะต้องปรับปรุงหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันเสื่อมโทรม่ไปตามกาลเวลา
ใช แล้วก็ต้องแบบยินดีที่จะให้มูลนิธิมาจัดกิจกรรมเพื่อสังคมด้วยค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นสำหรับคนที่สนใจนะติดต่อที่ทางเพจกระจกเงาได้เลยนะครับ